ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูเจ้า tbe นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ สี่พัน วัตต์ Pure Sine นะครับ เจ้าระบบนี้นะครับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ จะทำให้ได้กำลังไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็วัตต์ก็ออกมาเต็มนะครับ ตัวนี้ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทุกประเภทนะครับ แต่ว่าอย่าลืมเผื่อกำลังวัตต์นะครับ
ครับเปิดกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีตัวคู่มือนะครับ เป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้จะใช้ได้ทุกรุ่นนะครับ สายไฟดำสายไฟแดงนะครับ บวกกับลบนะครับ สายไฟดำแดงมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับ แนะนำนะครับให้ใช้สายไฟที่มากับตัวเครื่องเลยนะครับ เป็นของ tbe แท้นะครับ ตัวนี้นะครับ tbe แท้สายที่มากับตัวเครื่องนะครับ จะได้ลวดทองแดง มาเยอะนะครับ แล้วก็ เนี่ยนะครับ สังเกตทองแดงนะครับ จะให้มาแน่นมากนะครับ แล้วก็เปลือกจะบางนะครับ แนะนำให้ใช้รุ่นนี้นะครับ สายก็จะความยาว แปดสิบเซนติเมตรนะครับ ใช้ได้นะครับ เรามาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องนะครับก็จะมีสติกเกอร์สีดำนะครับ แล้วก็จะเขียนว่า Pure Sine Wave Power Inverter Continuous Power สี่พัน วัตต์ แปดพัน วัตต์เอาไว้นะครับ ก็หมายความว่านะครับเครื่องนี้นะครับสามารถที่จะรองรับ กำลังไฟอยู่ที่ สี่พัน วัตต์นะครับ แล้วก็รองรับช่วงกระชากนะครับ หรือช่วงพีคนะครับ อยู่ที่ แปดพัน วัตต์นะครับ สัญลักษณ์คลื่น Pure Sine นะครับ แล้วก็แบรนด์ tbe นะครับ ตัวนี้นะครับเขียนว่า DC สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ก็คือรับไฟจากแบตเตอรี่นะครับ หรือรับไฟจากระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ แล้วก็แปลงไปเป็นไฟบ้านนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ DC ห้า โวลต์นี่ก็คือนะครับ เป็นช่อง ยู เอส บี นะครับ เราเอาไว้เสียบชาร์จกับ แบตเตอรี่มือถือได้นะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูกันที่ด้านไฟเข้ากันนะครับ ไฟเข้าก็จะมีขั้วแดงกับขั้วดำนะครับ แดงบวกดำลบนะครับ ก็ต่อให้ตรงนะครับ ถ้าต่อสลับกันฟิวจะขาดนะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ จะมีพัดลมนะครับ พัดลมสอง สองตัวนะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมรอบสูงนะครับ จะทำงานก็ต่อเมื่อเครื่องร้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี สัญลักษณ์เขียนเอาไว้ให้นะครับ บวกแล้วก็ลบนะครับ ตัวนี้ มาดูด้านไฟออกนะครับ ด้านไฟออกก็จะมีปลั๊กมาให้สองตัวนะครับ เป็นปลั๊ก Universal นะครับ แล้วก็มีม่านกันดูดนะครับ กันช็อตนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีสายกาวนะครับ เอาไว้ต่อสายกาวตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่อง ยู เอส บี นะครับ เนี่ยครับ ยู เอส บี เป็น DC ห้า โวลต์นะครับ สามารถต่อเข้าไปชาร์จกับแบตเตอรี่มือถือได้นะครับ ตัวนี้นะครับ และก็จะมีนะครับสวิตช์ on off นะครับ ปิดเปิดนะครับ ปิดเปิดระบบนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ไฟสีเขียวแล้วก็ไฟสีแดงนะครับ ไฟสีเขียวก็จะเป็นเครื่อง work นะครับ เครื่องทำงานนะครับ ส่วนไฟแดงนะครับ ก็จะเป็นเครื่อง fault นะครับ ก็จะเตือนนะครับ ก็ต่อเมื่อนะครับ โวลต์ตกหรือว่าโวลต์เกินนะครับ เครื่องก็จะร้องปี๊บเสียงดังยาวๆนะครับ เราก็ต้องมารีเซ็ตระบบใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันนะครับสำหรับท่านใดที่จะทำบล็อกกล่องเอาไว้ใส่นะครับ ความยาวอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่ สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ความหนานะครับ ความหนาอยู่ที่เก้าเซนติเมตรนะครับสำหรับท่านใดที่ จะทำบล็อกไฟนะครับ
สนใจสินค้าเพิ่มเติมนะครับ ก็ ทักกันเข้ามาได้นะครับ ที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ผมอย่าลืมกดกระดิ่งและก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับ